วิธีดาวน์โหลด Driver Epson TM-C3510 จาก POSPAK นะครับ Epson TM-C3510 Driver นะครับ เข้าไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ตรงระบบปฏิบัติการนะครับ ให้เลือก OS ที่เราใช้นะครับ ของผมจะเป็น Windows 10 64 บิตนะครับ Go จะขึ้นมานะครับ คลิกเลยนะครับ ก็มาดูนะครับระบบที่สามารถใช้ได้นะครับ Windows 10 32 Windows 10 64 เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลด คลิกที่ไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ Windows Printer Driver นะครับ คลิกดาวน์โหลดเพจ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ติ๊กตรง Accept นะครับเขาจะมี 32 บิตกับ 64 บิตนะครับ ของผมเป็น 64 นะครับ เลือกดาวน์โหลดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะดาวน์โหลดนะครับ ขนาดไฟล์ประมาณ 42.5 เมกะไบต์นะครับ ก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยววิธีการติดตั้งผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ